ในช่วงเวลา สองสาม ปีผ่านมา เป็นสื่อข่าวจากทีวีหลายช่อง ที่นำเสนอเรื่องราวของจระเข้ที่มีฉายาชื่อว่าเจ้าด่าง ได้ข้ามไปจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง ที่เชื่องและแสนรู้ แต่ว่าไม่ทำร้ายคน จนทำให้นักท่องเที่ยวแห่เดินทางกันมาเที่ยวชมกันเป็นจำนวนมากไม่ขาดสาย เมื่อผมได้มาอยู่นครสวรรค์ ผมจึงถือโอกาสนี้มาตามหาเจ้าด่าง โดยที่ไม่ได้ค้นหาข้อมูลที่แน่ชัด จึงขับรถมาที่บึงบรเพชรพอดีมองไปมองมาเห็นลุงคนหนึ่งกำลังทำความสะอาดอยู่ที่สำนักงาน ผมถือโอกาสเข้าไปสอบถามข้อมูลดู
พี่ครับขออนุญาตถาม ผมจะมาดูที่ว่าไอ้ด่างที่ดังๆอ่ะมันมีขึ้นมาข้ามมาอยู่ไหม
มันต้องไปอุทยานนกน้ำนู้น
จะอยู่จุดไหน
ต้องไปวิ่งไปสี่แยกไงไปเลี้ยวซ้ายไปหน้าค่ายแล้วอันนี้นครสวรรค์น่ะออกสายท่าตะโกเลย
อ๋อ อ๋อ
มีป้ายใหญ่
ไม่ไม่ใช่อยู่แถวนี้บึงบรเพชรใช่ไหม
ใช่ครับก็ที่เดียวกันในของข้ามเนี่ยแต่ต้องไปสายเส้นนู้น
เหรอ ตรง
ไปวิ่งออกข้างนอกเลยสายเสียเข้าเมืองอ่ะ
อ๋อเข้าในเมือง
ใช่ไปถึงสี่แยกไฟแดงแรกนี่ก็เลี้ยวซ้าย
ไอ้สี่แยกหน้าค่ายใช่ไหม
ใช่ครับสายวิ่ง
อ่าแต่แถวนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ว่าแล้วไม่ได้หาข้อมูลก่อนผิดหวังจริงๆ ต้องกลับไปตั้งหลักพรุ่งนี้เช้าออกแต่เช้ามาใหม่ ผมได้เดินทางออกแต่เช้าในช่วงเวลาตีห้าจากบ้าน ระยะทางก็ประมาณ สิบสาม กิโล โดยขับรถมอเตอร์ไซค์มุ่งหน้าไปทางถนนสายนครสวรรค์ท่าตะโก พื้นที่บึงบรเพชรเป็นพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลไปถึงอำเภอท่าตะโกและนครสวรรค์ จุดที่ผมจะเดินทางไปนี้เขาเรียกว่าอุทยานสวนนกน้ำ ที่อุทยานนกน้ำเต็มไปด้วยสัตว์น้ำสัตว์เลื้อยคลาน ไม่ว่าจะเป็นนกปูปลา พร้อมทั้งจระเข้เป็นจำนวนมาก ขับรถมาสักพักผมก็ได้ถึงทางแยกเลี้ยวซ้ายตรงไป ถึงแต่เช้าเลย ผมได้เดินออกสำรวจบริเวณรอบๆอุทยานสวนนก พอดีโชคดีผมได้ พบกับลุงเขาได้ออกมาทำธุระที่นี่แต่เช้า จึงสอบถามข้อมูลลุงดู พอช่วงเช้าๆแบบนี้ยังไม่มีใครมาทำงานโดยเฉพาะประมง
อ๋อเดี๋ยวถามก่อนข้อมูลในเรือ เรือเนี้ยเขา
เราก็เที่ยวละหกร้อยนะ
เที่ยวละหกร้อย
ชั่วโมงนึง
ชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
ใครเป็นเจ้าของเนี่ย
พนมเนี่ยพนมเนี่ย
อ๋อเขามีเบอร์โทรอะไรอยู่
เขามีเบอร์โทรแล้วแหละโทรไปหาเขาได้
หกร้อยไปชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
ไปเที่ยวเลาะไปทั่วในบึง
ไปแล้วแต่เราจะกลับตอนไหน
เหรอ
ครับ
โอ้
เราจะกลับ ก่อน ก่อนชั่วโมงก็ได้ทีหลังชั่วโมงก็ได้
อ่า
ถ้า
แล้ว
ถ้าหลังชั่วโมงเขาก็คิด
อ๋อเขาคิดเขาคิดแล้วแต่เราตกลงกัน
รอบ ครับ
อ่านั่งได้ลำได้ใหญ่นะนั่งได้เท่าไหร่อ่ะ
สิบกว่าคนนะ
ลำใหญ่นะสิบกว่าคน
ครับเนี่ยสิบกว่าคน
โอ้ วันหน้าต้องมาใหม่ผมมาเช้า
อยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่หนองปิงเนี่ย
อ๋อ
แต่ว่าผมเป็นคนอุทัย ผมมาแต่เช้าผมจะมาดูเจ้าด่าง
มันไม่แน่นอนหรอก
เออ
บางทีเขาก็มานอนตรงเนี้ย
เออนอนนอนอยู่นี่เลยนอนอยู่บนบกเนี่ย
เออ เออ
เลยแต่ลุงเห็นประจำ
เขาก็มาดูประจำกันเนี่ย
เหรอ
ผมก็เห็นเลย ผมมาทุกวันนะ
เออ <laughs> ลุงก็ถือเป็นเรื่องธรรมดาปกติไปแล้วเนาะ
เนี่ยบ้านผมอยู่เนี่ย
อ๋อถือเป็นเรื่องปกติแล้ว
ครับ
เออ
เยอะมีหลายตัว
หลายตัวเหรอ
เป็นร้อย
อ๋อ
ไม่ใช่ตัวนั้นตัวเดียว
เอาวัน
นู่นตรงนู้นตัวใหญ่ๆนู่นแหละผมไปแล้วก็ตัวใหญ่ๆเนี่ยผมกู้ภัยเนี่ย
อืม อ๋อ วันหน้าวันหน้าเดี๋ยวมาใหม่เอาขอบคุณครับ
ครับมันหายาก
อ่ะ เหรอ
โอเคมันมันก็กลัวเรา
อ๋อมันก็กลัวเราเนาะ
กลัวเรา
เขาอยู่แต่แบบธรรมชาติอ่ะ
มันไม่ทำให้เราหรอก
อ่า
ครับตะเข้เขาเลี้ยงไว้อะ
อ๋อครับขอบคุณมาก
หลังจากที่ผมสอบถามข้อมูลกับลุงผมก็ได้เดินสำรวจมาตรงที่สะพาน เพราะเป็นเวลาช่วงเช้าๆไม่ค่อยจะมีผู้คนมาเที่ยว แล้วก็ เงียบ เจ้าหน้าที่ประมงก็ ยังไม่ตื่นกัน เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาที่เขาจะทำงาน พื้นที่กว้างใหญ่มากครับ มองไปจนสุดลูกหูลูกตา โน่นมองไกลๆเห็นลุงคนหนึ่งกำลังทำอะไร เหมือนจะให้อาหารปลาหรือให้อาหารจระเข้ ก็ไม่รู้นะครับเขาบอกว่าโชคดี ถ้าโชคดีก็ โชคดีก็ได้เห็น ถ้าโชคไม่ดีก็อาจจะไม่เห็นบอกว่าเจ้าด่างน่ะเขาจะขึ้นมาข้ามไปฝั่งโน้นฝั่งนี้ เอ่อเป็นบางวัน ก็มีช่วงเช้าๆกับช่วงเย็นนะครับเจ้าด่าง อ่าเป็น เจ้าด่างที่เจ้าชู้ว่างั้นนะเจ้าชู้ที่อยู่เนี่ยอยู่สวนนกน้ำบึงบรเพชร มาลุ้นกันนะครับมาลุ้นกันว่าจะ ได้ พบกับ เจ้าด่างหรือไม่ถ้าได้พบก็ถือว่าโชคดีไปถ้าไม่ได้พบได้เจอเจ้าด่างวันหน้าค่อยมาใหม่
เรียกเมียมันเนี่ยเมียควานน่ะ
ไปแล้ว ตัวนี้เองเจ้าด่าง
นี่ถ้าคนล่วงไปแล้ว
เนี่ยดูปลาแย่งกันนะ
เสียวว่ะ
<laughs> ปลาแย่งกัน
เออ
เอ๊ะ ปลาเริ่มเชื่องเลยนะ เห็นไหม
โอ้เนี่ยน่าจะด่างนะ
เออนี่แหละเจ้าด่างแล้ว
อืม
อะไรแล้วมัน
อืมเป็นคำใหญ่จัง
โอ้โหมันขย้อนออกมา มันเย็นมันแล้วมั้งน่ะ
เอาเอาลูกขึ้นหลังอีก
อืมมันเลี้ยงลูกมันว่าเมียมันไปขัด
โอ้ <laughs> นี่ครับทุก
ตัวผู้เจ้าด่าง
นี่ครับทุกคนนะดูดูเนี่ยวันนี้ลุงเขาเอาไก่ถอดเสื้ออาหารเป็นอาหารไอ้อย่างนี้ลุงมาให้ทุกวันไหมหรือว่า
ทุกวันแล้ว
เหรอเป็นบางวัน
มาดูมัน เรามาเห็นมัน้
โอ
มันผอมเลยตอนนี้เราก็ไปซื้อไก่มาให้มันกินเป็นทาน
เออ
เขา จะได้ไม่อดไม่อยาก
อืม
มันปล่อยปล่อยจนผอมอ่ะ ก่อนนี้มันได้กินดี เออ ให้มันกินไป
อืม โอ้กินจุน่าดูเนี่ย ไม่พอลุงโยนไปมันมันมาเลยไงมันอยู่แถวนี้
มันเมื่อวานมันไม่รู้ไปไหนแต่วันนี้มันอยู่แถวนี้ ทีนี้ว่าเมื่อเช้ามันขึ้นอยู่นู่น
จนมาก ถ้าตอนเย็นเนี่ยมีไหมตอนเย็นประมาณสักกี่โมงประมาณ
มัน มันจะส่วนใหญ่มันจะอยู่ทั้งวันนะไอ้ด่างอะ
อ๋อไม่ที่ข้ามข้ามไปอย่างเงี้ย
จะอยู่มานี่แหละเออมันจะเวลาเบิดหน้ามันก็ข้ามไปแต่อารมณ์เขา
แล้วแต่จังหวะไป
แล้วแต่อารมณ์เขา
เออ
เจอ
แน่นอนไม่ได้ที่เขาถ่ายกันที่เขาถ่ายกันลืมลืมลืมนะนั่นมันข้ามเป็นทุกวันเลยเพราะเมียมันกำลังไข่แล้วมันต้องรับผิดชอบหมดนะไอ้ด่าง
อ๋อ <laughs>
คนบางคนนี่ไม่รับผิดชอบ
แล้วแล้วบางบางครั้งก็เอาลูกขึ้นหลังอีก
ก็เนี่ยเดี๋ยว
วันนี้ผมมาเที่ยว ก็ถือว่าไม่ผิดหวัง แต่ว่า ไม่สมหวังตรงที่ไม่ได้เห็นไฮไลท์เจ้าด่างข้ามไปข้ามมา จากฝั่งโน้นไปฝั่งนี้ ถ้าไม่ได้ลุงวันนี้ไม่ได้พบกับไอ้ด่างเลยแม้นิดเดียว ส่วนลุงก็เดินกลับ แล้วแยกกับผม
นี่แหละครับที่ นักท่องเที่ยว ที่มาถ่ายกันจุดนี้แหละตั้งกล้องถ่ายกันจุดนี้ สองสามปีที่ผ่านมาเจ้าด่างก็จะข้าม จากฝั่งนี้ แล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้ข้ามไปข้ามมาอยู่แบบนี้แหละครับ เพราะว่า ประวัติของเจ้าด่างเนี่ย เขาบอกว่า เขาจะเจ้าชู้มีเมียเป็นสิบเป็นร้อย ที่นี่เจ้าด่างเขาคุมหมด ที่สวนนกน้ำบึงบรเพชร เพราะว่า เจ้าด่างอ่ะ เป็นเจ้าพ่อที่นี่เลยก็ว่าได้ วันนี้ผมมาที่นี่ก็ผิดหวัง นะครับเพราะว่า เจ้าด่าง ไม่ได้ข้ามไปข้ามมาลุงบอกว่าเป็นบางครั้งเป็นบางวัน เห็นลุงบอกว่า ลุงเนี่ยเขาอยู่พื้นที่ลุงบอกว่า เจ้าด่างเนี่ย ช่วงเย็นเขาก็ข้ามแล้วแต่อารมณ์บางวัน อากาศดีๆเขาก็ข้าม ข้ามไปข้ามมาอยู่แบบนี้ บอกนักท่องเที่ยวนะ มาจาก หลายที่ด้วยกัน มาจากไกลเลยตั้งใจมาบางครั้งก็ผิดหวังบางครั้งก็ได้พบได้เห็น แล้วแต่โชค เนี่ยครับ เนี่ยสถานบริเวณนี้แหละที่ให้ดู โอกาสหน้าเดี๋ยวมา มารอดูเจ้าด่างใหม่ วันนี้เห็นแต่เจ้าด่าง แบบลุงเอาอาหารมาให้ นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าจะไปล่องเรือด้วยที่เนี่ย เพราะว่ามีเรือมีเรือให้เช่าล่อง บึงบรเพชร ผมมาแต่เช้าเลยไม่มีใคร ครับโอกาสหน้าพบกันใหม่